เมื่อสุขภาพของแม่เปลี่ยนไป เราในฐานะลูกเรียนรู้อะไรบ้าง สุขภาพของแม่ที่เปลี่ยนไปในปีนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ความสำคัญของการดูแลคนที่เรารัก เดือนกันยายนที่ผ่านมาแม่ล้มป่วยครั้งใหญ่ในชีวิตด้วยโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และพบว่ามีภาวะตับแข็ง เป็นครั้งแรกที่เราเห็นแม่อ่อนแอจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ พวกเรากังวลใจเต็มไปหมด แต่ในฐานะลูก พวกเราพยายามทำตัวเข้มแข็งเพื่อแม่ สุขภาพของแม่ในวันนี้ไม่เหมือนเดิม แต่อย่างน้อยเราได้เรียนรู้ว่า สุขภาพที่ดีเป็นเรื่องสำคัญที่ห้ามละเลย ความรักและการสนับสนุนจากครอบครัวช่วยให้ผ่านวิกฤตได้ ไม่มีคำว่าสายถ้าเริ่มใส่ใจสุขภาพตั้งแต่วันนี้ การรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ช่วยป้องกันการเจ็บป่วย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรักนะคะ